มือนี้เป็นวันวันคล้ายวันเกิดของคุณนายแม่คุณนายแม่ก็มีน้ำใจจะมอบให้ป๋าอำนาจ เป็นเอ่อน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้ป๋าอำนาจเป็นคนไปรับผิดชอบ ลูกน้อง
มันว่าเองวะ
ให้ลูกน้องแล้วแต่เสียอีหยังกันมอบให้แล้วแต่ว่าแล้วแต่อำนาจที่ไปจัด
ถือตีน
เออแล้วแต่เซียนแล้วแต่บ่เซียน
นี่นี่เล่าเล่านี่
คุณนายแม่ครับ
แต่ว่ามือนี้มือนี้ก็สิเป็นอ่าไอศครีม
กินคนไหว
อาจจะเข้ม
เลี้ยงในขณะนี้ตอนนี้คือ
ไปไอ้หัวหน้าที่ไปที่อวยพรก่อน
ทีมงานคอนวอย
นะครับ
อวยพรแม่แม่หน่อย
จากหัวหน้าเวทีนะครับ
แม่สุขภาพแข็งแรง
ครับผม
อ่าเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานได้เพิ่งพาอาศัยแบบนี้ไปโดนๆครับผมครับ
ผมเอา
ครับ
สุ
เปิดทีมงานมา
ขทุกคน ทีมงานเฮากะให้ดีดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกันนะลูก
เอาเป็นงานการครับ
ครับ
โอเค ตอนนี้แม่จะเลี้ยงอันเย็นๆไปก่อน อ่าส่วนนั้นของอ่าอำนาจแล้วแต่สิจัด
หมูผาอร่อยเด้อเจ้า
ให้ไปแล้วเป็นเป็นเงินสามพันบาท
เอา ครับ อันนี้แหละเอาขึ้นในที่มางานเอา
มอบหมายให้อำนาจ
ครับ
ส่วนนี้คุณแม่จะจ่ายเอง
ก็ต้องให้ลงมาดอกกันยาว ขอให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรงรวยๆเด้อ
ครับผม
เอาผาดวงเล็บ งวดนี่แหละงวดนี่แหละ
สาธุ
นี่ครับคุณนายแม่เลี้ยงไอติมทีมงานเวทคอนวอยนะครับวันเกิดครับ
ก็ได้ก็ได้พ่อไหนให้
เดี๋ยวเพิ่นไล่แล้วเพิ่นไล่แล้วครับเพิ่นเพิ่นไล่ยี่สิบ
เออให้มาเอาให้มันครบกัน
เอาเอาไปพูดกันเอาขึ้นไปพูดกัน
กันนั่นละ
อ่าโซโฟโซเฟอร์อะไรมาเลย
เกิดมาเกิดมา
บ่ว่าสิเป็นโซเฟอร์บ่ว่าสิเป็นหยังก็ตามมาเอาแม่เอานักแสดงนักร้องนักรำนักดนตรีใครอยากเอามาเอาลูกมาเอาเลยมาแม่
นี่นี่เอาเอาน้ำดำมาก้อนเนี่ย
เอาข้ามาเลย เอาดีกว่าไปสองสองแล้วสองแล้ว
เก็บมาน้องไปให้เจ้าเฮ็ดเอาเจ้าจ้าง
ไก่ทองครับไก่ทองมาจากกรุงเทพอ่าดูป้ายก่อน
เจ้าอันเจ้าจ้างเพิ่นเฮ็ดสิ
เพราะอันนี้มันเป็นมันเป็นไอติมโรงงาน
โอ้เขามีแบรนด์
แบรนด์เป็นมันมันเป็นไอติมแบรนด์ไอติมโรงงาน
แม่น
เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์น้องเขาต่างหากเนาะ
ครับ
กรุงเทพแต่ว่าหน้าก็อร่อยของแกอยู่ดิ
ครับ ของแท้ของแท้
ช็อกโกแลตเออน่าอร่อยของแกอยู่เนี่ย
ว่านับแล้วนับแล้ว
นับเท่าไหร่ก็นับมาเนี่ยใครจะอยากใครจะกินเนี่ยพวกแดนเซอร์พวกอะไรให้เขามากินร่วมกันเลย
มามาไม่กลัว
เลี้ยงทั้งวงเลยเดี๋ยวมาแรกกับทีนี้เลี้ยงให้อยู่นี่
อ้าว เอาคือดีแท้
เลี้ยงง่ายอยู่นี่
เอาเธอซื้อว่าเอฟซีมันจะสมทบมันได้แต่บ่
หาอยากจะที่อยากสมทบกับมาได้ค่ะเออ
เอาไปเพื่อนได้ตัวคุณเรียก
สมทบเลี้ยงมันนี้หรือว่ามาเอื้อนก็ได้ค่ะพี่น้อง
ก็ดีใจบุญเลย
ย้อนหลังก็ได้หมดค่ะ เอาคัน FC พ่อใจ FC เพิ่นมีน้ำใจเพิ่นอยากมาเลี้ยงมาสมทบกับคุณนายแม่วันเกิด
ครับ
วันคล้ายวันเกิดของคุณนายแม่วันนี้ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้อีกก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรย้อนหลังก็ได้ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณ FC ทุกทุกๆท่าน แฟนคลับทั่วโลกนะจ๊ะ
แม่แม่เขาจะถามว่าแม่แม่น้ำหนักเท่าไหร่นี่คือรักษาหุ่นได้ท่าน
น้ำหนัก
มาตรฐานเนี่ย
ห้าสิบสองห้าสิบสอง
แต่ไหนแต่ไรหรอบ่ซ้ำนี่
ค่ะ ค่ะแต่ว่าขึ้นหนึ่งโลอยู่
แม่คงแม่ครัวมาเอานะครับ
มาแล้วจ้า
โอ้ยพรเพิ่นเด้อพญาเข้ม
ถ้าอยากถ้าอยาก
อวยพรในแม่นะมันเกิดในแม่นะ
คุณแม่ด้วยนะครับอวยพรวันเกิดให้แม่ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับพี่น้องนี่นะครับเขาคือ
อันบ่บ่บ่ขอบคุณแบบคือจังไม่พัชรีดอก
โอ้ยประสาน
อันไม่พัชรีมันตรงเด้มันตรงเด้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วยาขอบคุณแบบไหนแบบไหนยา
เอาคุณแบบพัชรีไม่พัชรียังไงแม่
อัน อันลูกลูกเต้ามาขอบคุณกับว่าเฮ็ดคืออันไม่พัชรีดอกคุณแม่ก็สิ
เมื่อไหร่อะ ตายไปแล้วตายไป
ไม่พัชรีแล้วสิเฮ็ดข้างหน้าเด้ข้างหน้าเด้อันนี้ข่อยเฮ็ดข้างข้างเด้
เอาอารมณ์ดีของเขาอย่างไรจะได้
ครับอากาศร้อนๆคุณแม่ก็เลี้ยงไอติมครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี เดี๋ยวข่อยสิซื้อของเล่าอยู่ดอก
มาเอา
แซ่บอยู่นี่คุณแม่ชอบรสอะไรแม่
คุณแม่ชอบอะไรสตรอเบอรี่หรืออะไร
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันจะเป็นรสโอ้อันนี้อันนี้มันเปรี้ยวไม่เอาไม่เอามันเปรี้ยว
มะนาว ชาเขียว
ชาเขียว
ครับ
เอ่ออันนี้ก็อร่อยนะเผือกก็อร่อยนะ
เผือกเนี่ย บาทเท่าไหร่คืนนี้ร้อยยี่สิบบาทพี่น้องร้อยเศร้า
มาเร็วมาเร็วทีมไม่หลับไม่นอน
แต่ความว่าผู้ใดอยากเหมาสมทบเล่าก็ได้ครับเบิดวงสี่พันแต่อยากสมทบเล่าหาร้อยพันก็แล้วแต่
แมนแมนแมน แมนแมนค่ะแมน
เอามาเป็น
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มีสองอันเนื้อสองอย่าง
การการเบาตุย
แมนครับ
หายางไม่ใช่
เราร่มดีผู้ใดที่เราให้ช่วยผมอยู่
คดีคดีดีไรแต่ว่าขันไล่ไล่เกิน
ผมอยู่กับเรามาหกปี
อีหลีคนเกิด
ผมถึงเราดาอยู่สามเถื่อ
คนเกิดวันอาทิตย์อ่ะ ถ้าดีดีละดีร้ายถ้าไล่ไล่เกิน
ไล่ขนาดไหนคุณยาย
ฮะ
มรนาถ
ไล่จนกว่าไม่
คุณยายมรนาถเลยใช่ไหม
ไล่ไล่จนกว่าไม่อยากจะมองหน้า
พี่น้องเราหายคือคนอื่นมาคุณยายมรนาถอะของแท้
ขอบคุณครับไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวแม่จะมาขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณแบบใหม่พัสลีสิ ขอบคุณแบบใหม่พัสลีสิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขอบคุณไปข้างหน้านะ ขอบคุณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เล่าพี่น้องครับผู้ใดเคยเห็นคลิปนายแมนอันอันนั้นบ่พี่น้องคลิปประวัติศาสตร์บอเซสุดเขียวซูเปอร์แมนเล่าเราเป็นอยู่ไล่ทดเป็นคลิปนั้นคนดูเกือบล้าน
เออ
ผู้ใดเคยเห็นเราฟอนบ่
เออ
เอาผู้ใดผู้ใดเคยเบิ่งในแม่เต้นอ่านยก
เออ
แสดงมาพี่น้องผู้ใดเคยเห็นเมื่อสามปีที่แล้ว
เขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่า FC ตัวยง
เนี่ย FC ตัวยง
ที่ตัวยง
เมื่อสามปีที่แล้วเนาะสามสี่ปีที่แล้ว
ที่ว่าดูย้อนหลังไปดูย้อนหลัง
สามปีที่แล้ว
ว่าคุณแม่แบบไหนยังไงวันเกิดแต่ละปี
ผู้ใดเคยเห็นเราเต้นบอใส่สุดเขียวพี่น้องเขียวอำลำ
ไม่ใช่อะเบิ้งลูกไส้ลาคอยสิได้สิได้หยังมาสะพายแม่มัน
เอาเข้าเจ้าเข้าเจ้าหูหน่อยได้ล่ะ
ฮะ
เอฟซีหูหน่อยได้
ฮู้แล้วติเอาคือสิฮู้ก้อนข่อยว่ะ
เอาเจ้า
บ้าดข้าเจ้าคือสิเก่ง
เอาคันแม่คันแม่หูก็เจ้าสิว่าเสื้อไผ่ติแม่
เอาข้าเจ้าข้าเจ้าคือสิฮู้ก้อนข่อยว่ะข่อยคือสิเซอร์ไพรส์คักแท้ข่อยบ่รู้เรื่อง
ผู้ใดได้เบิ่งได้แม่เมื่อสามปีที่แล้วพี่น้องสุดเขียวแม่งครับน่ะภาษายาเล่าอันใดแม่แม่สุภาพร้อยชุดแต่ก่อนรถแม่เอาไปเบิดแหละ
รถเมล์เอาไปเบิดแล้ว
เฮ้ยแม่รถหาเราไปเพื่อแล้ว
รถเมล์รถมาเอาไปเบิดแล้วยังมาขอใหม่อีกอยู่ขอใหญ่อยู่ เดี๋ยวมือแรมเต้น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 มา
คุณเอ่อคุณอ่าคุณคุณอย่างเนี่ยคุณอย่างเนาะครับสายตาเดี๋ยวมันคุณกมลมนวันบอก ถ้าไปโซนภาคกลางก็จะเป็นบัตรร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยไม่เกินสองร้อยครับน่าจะร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบครับเนาะแม่ครับมันลองเพชรภูพอแหลมถูกต้องนั่นเงินที่ตรงยงนี้
แสดงว่า FC ตัวยงอันช่วงร้องเพลงครูพอแหลมอยู่โดม
พูดจิ้น
ครูจิ้นครูจิ้น
จนจน
เออ
จนจนบอดด้วยว่าระวังเด้อแม่ผมคอยหวงแม่เด้อแบบนั้น
บัดนี้ลูกชายเกิดก้อนแม่เจ็ดปีก็อ่านกินแต่แม่ได้บัดนี้แต่ว่าลูกลูกพี่บ้าพี่บอยอหย่างบุ
ลูกไส้อาทิตย์แม่
เอาครับมาเอา
ลูกชายอ่านกินแม่
เดี๋ยวเราให้ที่พิธีก่อนให้ที่พิธีก่อน
ลูกชายบ้าบ้าบอๆเนาะ
เออให้เราไปรถครับ เอารถเอารถ
เอา
จนกว่าที่พิธีได้ขึ้นไปตั้งเวทีต่อ
เราปล่อยไว้นะ
ขอบคุณครับผม
ผู้ใด อ่าผู้ใดอยากไปเบิ้งก็ไปเบิ้งย้อนหลัง
สามปีที่แล้ว
เออ ในคลิปสั่นก็มีเพราะ
เอาเอาให้ไปเลยก็ได้
ตอนนั้นเขาซื้อเป็นหมื่นคนดูเป็นหมื่น
ว่า ที่ที่คุณแม่ฟ้อนน่ะ
ใช่กับพ่อแหลมน่ะ
ฟ้อนลำปีปีที่แล้วหนูก็มี ปีที่แล้วก็มี แม่ฟ้อนให้อ่าอยู่บ้าน
มันบอแมนแต่ตอนนั้นน่ะแม่แต่ตอนนั้นอยู่โดมน่ะมัน
อ๋อ
คนเบิ่งมันไหลคนเป็นหมื่นคนเบิ่งเกือบล้านล้านวิวที่ว่าหลายแม่ง
ตอนนั้นตอนนั้นมุดโจนั่นบอก
ไล่สดอยู่พูดที่บ้านมัน
เพลงอันเพลงหยังเออโอ้ยเต็มก็เต็มเต็มก็เต็มเอาไปอยู่ดีไม่แห้ง
ขอบคุณครับ
เป็นเป็นนอกเข้าไปกินไอติม
เอาไอพรแม่ยัง วันเกิดวันเกิดเพื่อนเนี่ย
พอแล้ว เป็นเมื่อกี้นี่อู้
ไอพรว่าไง
เออเรายกมือใส่หัวกันดีแล้ว เอาเฮ็ดจังไหนเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดจังไหนอันนั้นหวัดดีครับแบบไม่พัชรีดูเอา
ขอบคุณครับยังไง
เอาขอบคุณ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปไปใส่ลีสิ
ขอบคุณครับเอาเฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหน
ขอบครับ
โอ้โห
เจ้าต้องเฮ็ดจังซี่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 
เออนี่เห็นไหมเนี่ย
เอาเฮ็ดดูเฮ็ดดูเฮ็ดดู
เดี๋ยวบอล
มันตามภาษาแล้วเถอะ
เนี่ย ชิป
เอาพี่น้องคลิป
เอาไปคลิปคลิปคลิป
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก็สิปิดคลิปแล้วเด้มันได้หกนาทีแล้ว คลิปหน้าเขาจะเมืองกันไหมตอนนี้คุณนายแม่ แจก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 อย่างเดียวค่ะ เอาโพดโพบักโบบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้ม เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าจังว่ากันไหมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ.